แล้วมาพร้อมกับชุดแต่ง Shelby รอบคัน เสนอราคาอยู่ที่ 2 ล้าน รถสปอร์ตที่มีตำนานมากกว่า 62 ปี รถที่มีความสวยโฉบเฉี่ยวเหนือกาลเวลา รถสปอร์ตที่อยู่ในคราบซูเปอร์คาร์แต่ราคาสามารถจับต้องได้ แล้ววันนี้ทาง HPC Garage ของเราได้มาครอบครองแล้วค่ะ นั่นก็คือเจ้า Ford Mustang คันนี้ค่ะ สวัสดีวันวาเลนไทน์ค่ะ โมจาก HPC Garage ค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้โมอยู่กับเจ้าตัว Ford Mustang 2.3 EcoBoost Premium ที่มาด้วยเครื่องยนต์ 2.3 ลิตร Turbo Twin Scroll และให้กำลังม้ามาถึง 300 แรงม้าค่ะ
I was born feet in the dust. I built my reputation.
มาดูกันที่รอบคันกันบ้างนะคะ Ford Mustang คันนี้นะคะ เป็นตัว Minorchange แล้วมาพร้อมกับชุดแต่ง Shelby รอบคัน ที่เพิ่มความสวยดุดันทำให้มีมิติรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ไฟหน้านะคะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED พร้อม Daylight 3 บั้งที่ทำให้รู้สึกสปอร์ตแต่คลาสสิกสไตล์ Mustang ค่ะ และสิ่งที่บ่งบอกเลยนะคะว่ารถคันนี้เป็นเจ้าตัว Minorchange แล้วก็ยังมีฝากระโปรงรถที่มีตัวรับอากาศมาให้ด้วยค่ะ ด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับแม็ก 19 นิ้ว รัดด้วยยาง Pirelli และยังเสริมด้วยเบรก Brembo 6 pot ไม่ว่าจะขับรถเร็วหรือสถานการณ์คับขันแค่ไหน ก็สามารถหยุดรถได้ทันแน่นอนค่ะ ด้านหลังไฟท้ายนะคะจะเป็นแบบ LED 3 บั้ง เป็นเอกลักษณ์ของ Ford Mustang จุดเด่นด้านท้ายนะคะ จะอยู่ที่ท่อไทเทเนียม Akrapovic ที่ทำให้เสียงดุดันเร้าใจ และยังสามารถปรับโหมดการขับขี่ เพื่อปรับระดับท่อได้อีกด้วยค่ะ
Take any evasion without hesitation.
รถคันนี้นะคะมีระบบ Keyless Entry และสามารถสัมผัสเปิดรถได้เลยค่ะ มาดูกันที่ภายในกันบ้างนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function พร้อม Paddle Shift จอดิจิตอลแบบเต็มระบบ จอกลางขนาด 12.4 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi USB Apple CarPlay และ Android Auto และยังสามารถ sync 3 จอ Multi-Touch 8 นิ้วได้ กล้องถอยคันนี้มีมาให้ ยังได้คุณภาพแบบ 4K แบบ Guidance ที่ช่วยในการจอดเข้าซอง มาถึงคอนโซลกันบ้างนะคะ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบ 10 สปีด พร้อมเฟืองท้ายแบบ Limited Slip ที่ทำหน้าที่ล็อกเวลาขับทั้งสองข้าง ทำให้การส่งกำลังจากเครื่องยนต์ไปยังล้อ มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นค่ะ แอร์เป็นแบบออโต้แยกซ้ายขวา ด้านล่างมาพร้อมกับปุ่มปรับโหมดการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็น normal sport track drag snow และยังสามารถเลือกความหน่วงของพวงมาลัยได้ถึง 3 ระดับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปราคากันนะคะ ราคาเปิดตัวรถคันนี้อยู่ที่ 3,600,000 บาทค่ะ แต่วันนี้ทาง HPC Garage ของเราเสนอราคาอยู่ที่ 2,697,000 บาทค่ะ Ford Mustang คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ถึง 2,500,000 บาทค่ะ เบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 0.49%ค่ะ หากท่านไหนสนใจรถ Ford Mustang คันนี้นะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่ HPC Garage ของเราเลยค่ะ หรือถ้ามาไม่ถูกสามารถทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ทุกความเชื่อมั่นเริ่มต้นที่ HPC ค่ะสำหรับวันนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้วันวาเลนไทน์มีของขวัญให้คนที่คุณรักหรือยังคะ